รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Happy Shopping ความสุขสั่งได้
คุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ใครเปิดเดชั่นอยู่และมีปัญหาต้อลมต้อหินต้อกระจกครับและรวมไปถึงจอประสาทตาอายุมากขึ้นปัญหาเหล่านี้มารบกวนอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญครับดารานักร้องศิลปิน commentator ครับพี่ชมพูฟรุตตี้ในวัย60 ปีครับสวัสดีครับพี่ชมพูครับ
สวัสดีครับแหมเชิญ
60 ปีจริงหรอครับ
จริงครับชมพูฟรุตตี้ตอนนี้เป็นชมพูซิกตี้เรียบร้อย
ว้า
<laughs> จะบอกว่าอยู่ในวงการมา40 กว่าปี
ครับผม
นะครับปัญหาตามวัยมันก็มีมา
ครับ
นอกจากการทำงานหนักในชีวิตประจำวันแล้วพักผ่อนน้อยนะครับอยู่กับแสงไฟสายลมแสงแดดหน้าจอด้วยอาชีพนักร้องนักแสดงอย่างผมก็เลี่ยงไม่ได้แน่นอนพอเราใช้ร่างกายขนาดนี้มันก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนมาโดยเฉพาะดวงตา
ครับ ครับผม
ดวงตานี่ผมบอกเลยนะครับผมมาตั้งแต่
ครับ
40คือมันแห้ง
อืม
ขับรถนี่ก็แบบต้องขยี้ตาต้องแบบหยอดหาอะไรหยอดเงี้ยวันพักผ่อนก็ใช่ว่าจะได้พัก
ครับ อืม ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรพักผ่อนแล้วก็ดูซีรีส์ดูทีวีเล่นโทรศัพท์ขับรถไปนู่นไปนี่ใช่ไหมฮะมันก็เลยส่งผลให้ตาล้าตาแห้งล่าสุดก็เลยไปพบหมอ
ใช่ครับ ครับ
ไปพบเพราะอะไรไปพบเพราะว่าจริงๆแล้วมีปัญหาคือเป็นตาอักเสบเนี่ยทีนี้
ครับ
อันนี้คุณหมอบอกผมเอง
อืม
โดยธรรมชาติ ต่อมไขมันท่อไขมันของดวงตามันจะ
ครับ อืม ครับ
ค่อยๆเสื่อมลง
อืม
การไหลเวียนหรือว่าการนำเอาน้ำมันที่ว่าจะหล่อลื่นดวงตาเนี่ยมันก็จะค่อยๆมีปัญหาท่อไขมันมันจะอุดตันคุณหมอก็เลยแนะนำว่าหลังจากนี้ให้นวดดวงตาหรือประคบอุ่นเช้าและเย็นก่อนนอนทุกวันไม่งั้นก็มาโรงพยาบาล3
ครับ อืม อืม
เดือนครั้งเพื่อที่จะเข้ามาทำการตรวจก่อนที่มันจะอักเสบ
ครับ อืม ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้จักเบญจออยมา10 ปีแล้วพอดีเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่มาในช่วงเวลาที่ต้องการพอดีก็คือนี่
ครับ ครับ นี่
เบญจออย I Plus Berry นะครับอันนี้พอออกปุ๊บพี่กินเลย
ครับ
<laughs> รู้สึกได้เลยครับว่าตามันไอ้ที่ขุ่นเคืองที่มันแห้งๆเนี่ย
ครับ
รู้สึกชุ่มชื้นขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนน้ำตาเทียมต้องมาหยอดต้องมาหยอดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ครับ
สบายเลยตอนกลางคืนขับรถไปร้องเพลงนี่
อืม
ไม่เคืองแล้ว
ครับ
มองไปไกลนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ
เบญจออยไอพัทเบอรี่มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
อุดมไปด้วยสารสกัดพรีเมียมจากทั่วโลกถึง 14 ชนิด
อืม
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของ superfruit อย่างเช่น bilberry elderberry อันนี้นำเข้าจากประเทศจีน
ครับ
และสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับ อันนี้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ครับ
มีลูทีนและซีแซนทีน ที่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสร้างเองได้กลุ่มที่
ครับ
2 เป็นกลุ่มของโอเมก้า มีส่วนช่วยเสริมความชุ่มชื้นนะครับ
ครับ
อย่างเช่น sea buckthorn นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา flaxseed oil นำเข้าจากเยอรมัน
ครับ
และน้ำมันปลานะครับนำเข้าจากประเทศไอซ์แลนด์ให้สารสำคัญคือโอเมก้า 3 กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มของมัลติวิตามินนะครับเพื่อเสริมการทำงานของสารสกัดต่างๆ
มาครับ
ให้ทำงานร่วมกันได้ประสิทธิภาพมากขึ้นครับเบญจออย i Plus Berry เป็น softgel เม็ดเล็กเม็ดเล็กนี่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 ไหลลื่นกลืนง่ายครับวันละเม็ดเท่านั้นนะครับไม่ต้องเยอะเลยครับนี่
ครับ นี่ อืม ครับผมนอกเหนือจากพี่ชมพูแล้วใครที่รับประทานเบญจออยไอพัทเบอรี่บ้างครับ
โอพี่แนะนำไปให้กับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
อืมครับ
นะครับนี่ทานประจำเลย
ครับผม
ล่าสุดเลยคือพี่อ้วนวารุณีนะครับพี่อ้วนเนี่ยคล้ายๆพี่เลยคือมีปัญหาคือตาแห้งแสบตานะครับแล้วก็
ครับ
มีอาการเบาหวานเขาก็เลยกลัวว่าเบาหวานน้ำตาลจะขึ้นตา
ครับ
นะครับพี่ก็เลยแนะนำให้ทานเบญจออยล์ I Plus Berry โอ้ตอนนี้ติดใจนะฮะถูกใจไปอีกหลาย
ครับผม
ๆ ท่านเลยครับ
วันนี้พี่ชมพูมาทั้งทีครับขออนุญาตเอาโปรฝากแฟนรายการเนชั่นหน่อยครับ
ยินดีมากครับ วันนี้เลยพาโปรโมชั่นพิเศษยิ่งกว่าคุ้มค่าเลย ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบญจออยล์ I Plus Berry นี้ 1 กระปุก บรรจุ 30 softgel ปกติราคากระปุกละ 900 บาทนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อ 2 แถมอีก 2 เป็น 4 กระปุกนะครับ มูลค่ารวม 3,600 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่าย จ่ายแค่ 1,090 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับส่งฟรีทั่วประเทศโทรมาเลยครับที่ 02-113-2222 หรือว่าอยากจะช็อปผ่านไลน์ก็ที่ @happy_shopping ครับ
4 กระปุกรับประทานได้ 4 เดือนตกเฉลี่ยวันละ 9 บาทเท่านั้นเองนี่คือโปรโมชั่นพิเศษท่านผู้ชมครับเรื่องของมาตรฐานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันเบญจออยล์ I Plus Berry มาตรฐานสูงขนาดไหนครับ
โรงงานของเขานะครับวิจัยและพัฒนาและควบคุมการผลิตโดย Wellness Asia มีการรับรองจาก HACCP GHP สากลนะครับของบริษัท Intertek ด้วย และยังได้รับเครื่องหมายอย.เรียบร้อยอันนี้มั่นใจได้เลย ท่านใดที่ชอบเล่นมือถือทำงานดูคอมพิวเตอร์เจอฝุ่นควันพิษอยู่เป็นประจำมีภาวะปวดล้าตาแห้งแสบตาต้องขับรถเจอแสงแดดแรงๆนะครับหรือว่าใช้สายตาตอนกลางคืนมากๆขับรถตาพร่ามัวมองไม่ชัดเจนอายุมากขึ้นอุ้ยแหมคำนี้แสลง
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับควรรับประทานเลยนะครับ
ขออนุญาตย้ำโปรอีกสักหนึ่งรอบเรียนเชิญเลยครับ
ครับผมวันนี้เบญจออยล์ I Plus Berry นะครับพิเศษครับซื้อ 2 แถม 2 เป็น 4 กระปุกปกติราคาเต็ม 3,600 บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง 1,090 บาทเท่านั้นพร้อมกับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโทรเลยครับ 02-113-2222 หรือว่าอยากจะช็อปผ่านไลน์ก็ที่ @happy_shopping ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ชมพูฟุตตี้มากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ